สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ต้องดู ผมไม่มีคำพูดอะไรมากกว่าต้องดู ถ้าคุณกำลังเครียดกำลังตึงกำลังไม่เข้าใจ แชร์กันเยอะๆ เพราะผมได้เชิญสุภาพบุรุษคนหนึ่ง นะครับ มา ได้เกียรติพี่เขาให้ผมมากินข้าวเช้า ฟังจากคนนี้แล้วคุณจะเข้าใจทุกอย่าง ฟังจากคนนี้แล้วคุณจะเข้าใจทุกอย่าง ผมเนี่ยเป็นคนที่โชคดี เพราะผมมีผู้ใหญ่ที่น่ารัก ผู้ใหญ่ที่มีความรู้นะครับ คนเราเนี่ยมันต้องเรียนจากประสบการณ์ของคนอื่น งั้นแชร์กันเยอะครับ ให้ทุกคนมาดู นะครับ การคิดเห็นของ
<laughs>
เขาเรียกวีรบุรุษไหมวีรบุรุษสุภาพ
เอ้ยไม่ใช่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 ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเหรอ พญาไม้ครับ
สวัสดีครับ
พี่ก่อนอื่นสำหรับคนรุ่นใหม่ๆ ที่อาจจะไม่รู้จักพี่มากเนี่ยพี่ช่วย background ประวัติของพี่ให้ทุกคนให้คนรุ่นใหม่รู้หน่อยนะว่าพญาไม้คือใครอะ
เป็นนักข่าวตลอดชีวิตฮะคือตั้งแต่ปี12ทำอาชีพนักข่าวทุกวันนี้ก็ยังเป็นนักข่าวอยู่เหมือนเดิมนะฮะเพียงแต่ว่า โลกมันทันสมัยขึ้นการเป็นนักข่าววันนี้ไม่ต้องไปอยู่ในโรงพิมพ์แล้วไม่ต้องอยู่ในสถานีแล้วนะได้ยินอะไรมาคิดยังไงมาก็ออกไปในโซเชียลตอนนี้ผมก็ใช้ TikTok นะฮะเป็นทางที่จะบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องข่าวบ้านเมือง เท่าที่จะพูดได้ เพราะอะไรฮะเพราะว่าเราดูแล้วเนี่ยวันนี้ข่าวในจอทีวีทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะ มันมีมากจริงๆแล้วก็ทุกคนก็ต้องการอย่างเดียวคือเรตติ้ง นะฮะเรตติ้งเพื่อจะเอาให้มี คนมาติดตามเยอะๆเพราะนั้นเรื่องไม่ยอมจบ นะเรื่องทุกเรื่องจะต่อกันยาวสาวกันยืดนะเรื่องของ ลุงพลคนเดียว3 ปีแตงโมเล่นไปปีกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องทำให้ประเทศไทยจมอยู่กับ การฟังเรื่องราวซึ่งต้องกล่าวว่า ไร้สาระ แล้ววันนี้มีเรื่องไร้สาระมากมายเกินไป
งั้นวันนี้เราขอมาพูดเรื่องสาระได้ไหมพี่
ก็พยายามที่จะ
<laughs> เอาสาระนะครับคุณพญาไม้นะครับแชร์กันไปเยอะๆนะอยากให้ทุกคนฟังนะผมจะเริ่มถามคำถามนะยิงคำถาม
พยายาม อ้าว
นะครับแต่ต้องยิงคำถามที่สุดท้ายแล้วเราไม่โดนยิงต่อนะ
<laughs>
เอาเรื่องแรกเลยครับพี่
อ้าวสำหรับ
คุณเศรษฐา ส้มหล่นหรือจริงๆแล้วเตรียมมาตั้งนานแล้ว
คุณเศรษฐาไม่ใช่ส้มหล่น นะฮะ คุณเศรษฐา มีความเกี่ยวพันกับ ชินวัตรมานานนักหนาแล้วนะฮะพูดได้แค่นี้นะฮะเพราะว่า ก็ทำเรื่อง real estate ด้วยกันนะฮะ คุณเศรษฐากับคุณ ท่านยิ่งลักษณ์ ก็เป็นคนที่สนิทสนมกันนะฮะ แล้วก็ กล่าวได้เลยว่า วันนี้ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็เป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนคุณเศรษฐาขึ้นมาสู่ตำแหน่งนี้นะครับ
แล้วคุณเศรษฐาคำถามใหญ่เลยนะครับคนไทยหลายคนคงอาจจะคิดกันนะ รอดหรือไม่รอด
ผมว่ารอดนะฮะรอดอย่าง ผมคิดว่าเขาจะอยู่ได้ถึง4 ปี นะครบสมัยนะได้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่
อย่างนั้นเลยพี่
เพราะว่าวันนี้เราจะเห็นว่าการเมืองเนี่ยแบ่งเป็นสองฝากเรียบร้อยแล้วนะฝากหนึ่งคือฝากของก้าวไกล นะซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่มีคนมีความคิดแบบใหม่ๆแล้วก็อยากจะพาประเทศไปสู่ความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็เป็นฝั่ง การเมืองเก๋ากึก ซึ่งต้องการจะอยู่ในเวทีนี้ อีกยาวนานนะส่งรุ่นต่อรุ่น จากพ่อมาเป็นลูกจากลูกไปหาหลานคนเหล่านี้ก็เป็น สิ่งที่อยู่กับบ้านเมืองนี้มาตลอดเวลายาวนานมากแล้วก็ยังพยายามที่จะอยู่ต่อให้ได้ ขณะเดียวกันฝ่ายที่เป็นพรรคก้าวไกลก็พยายามอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วเอาคนรุ่นใหม่มา เสริมสร้างแต่ว่าโอกาส ที่ พรรคก้าวไกลหรือคนรุ่นใหม่จะชนะถึง250แล้วเป็นรัฐบาลนั้นน่ะ วันนี้หรืออีกช่วงนี้ก็คงจะยากถึงให้คุณมี250มันก็จะเหมือนกับพรรคไทยรักไทย พลังประชาชน เพื่อไทยนะก็จะเจอกับเรื่องราวต่างๆไม่แตกต่างจากกัน เพราะนั้นวันนี้พรรคก้าวไกลก็ต้องทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านนะอย่าเพิ่งไปทะเยอทะยานอะไร รอไปเรื่อยๆจนกว่า ท่านผู้อาวุโสทั้งหลายแหล่เนี่ย จะเลิกลากันไปหรือได้ทำอะไรผิดพลาดรุนแรงมากจน ประชาชนทนไม่ไหวนะครับนั่นอีกเรื่อง
พี่เอาความรู้สึกกันเลยพี่ คนไทยเป็น ล้านล้านคน มองว่าก้าวไกลโดนแกล้งโดนแกล้ง สุดท้ายแล้วเนี่ยโดนแกล้งหรือโดนกด
ความรู้สึกเดียวกับตอนที่คุณเสียไทยรักไทยฮะ แล้วก็ความรู้สึกเดียวกับการคุณที่เสียพลังประชาชน แล้ววันที่พรรคเพื่อไทยก็โดนไม่มีอะไรแตกต่างทุกอย่างเหมือนเดิม
ตกลงแกล้งหรือกด
มันเป็นเกม
เกมนะก็คือต้องเล่นตามกฎของเกม
ใครถือด้ามมีด เขาก็เป็นฝ่ายชนะในสงคราม
บิ๊กตู่ บอกว่าลาออกจาก การเมืองอย่างแท้จริงแล้ว จริงไหมครับ
เป็นการหมดอายุใช้งานนะฮะ
แบตเตอรี่หมด
เป็นการหมดอายุใช้งาน
โอเคนะครับดีครับก็ขอให้บิ๊กตู่กลับไปเลี้ยงหลานอย่างดีๆนะ คณะครม.คราวนี้พี่ว่าจะเป็นครม.ที่
หวาดเสียวมากกับยุคของท่านชาติชายชุนหวัน
ตอบ
มีศัพท์อยู่ศัพท์หนึ่งพูดในยุคนั้นว่า บุฟเฟ่ cabinet
โอ้พี่มองงั้นเลยเหรอครับ
วันนี้รูปที่เกิดขึ้นมาท่านรัฐมนตรีทั้งหลายแหล่ที่ขึ้นมาอยู่ใน จอวันนี้ ได้แต่ละท่านเนี่ยที่เป็นผู้อาวุโสต่างๆได้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจมาแล้วในรัฐบาลหลายครั้ง แล้วท่านเหล่านั้นวันนี้ก็ได้รวมตัวกันเป็นคณะรัฐมนตรีนะระดับว่าการ
เดี๋ยวอันนี้ฟังกันดีนะครับพี่เด็กกำลังบอกว่าคณะรัฐมนตรีที่กำลังจะมีเนี่ยได้โดนไม่ไว้วางใจมาเกือบแทบทุกคนแล้ว
เกือบทุกคน
ก็แปลว่าทุกคนที่ประเทศไทยไม่ไว้วางใจ
ไม่ใช่สภาแต่ละยุคไม่ใช่เราพวกเราไม่ไว้วางใจเพียงแต่ว่า
โอเคสภาแต่ละยุคไม่ไว้วางใจแล้ว
ดูแล้วเนี่ยมันหวาดเสียว กับรัฐบาลสมัยหนึ่งในยุคพลเอกชาติชายชุนหวัน เขาเรียกรัฐบาลชุดนั้นว่าบุฟเฟ่ cabinet นะฮะอันเนี้ย มันลักษณะคล้ายคลึงกันมากก็หวังว่าพวกท่านทั้งหลาย ก็คงจะหลีกเลี่ยงคำนี้ให้ได้แล้วก็ ทำงาน ในตำแหน่งหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพราะว่าวันนี้คุณมีฝ่ายค้านเป็นก้าวไกล นะแล้วคุณมีก้าวไกลมีสมาชิกอยู่ 14.4 ล้านคนเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนหนุ่มคนสาวและอยู่ในกระทรวงต่างๆวันนี้ถ้าพวกคุณเนี่ย นะบริหารราชการแผ่นดินโดยการสอดไส้ หรือ การหากินโดยที่ ต้องหวังผลประโยชน์เป็นหลัก ผมเชื่อว่าเอกสารทุกชิ้นในแต่ละกระทรวงจะถูกส่งไปที่ก้าวไกลโดย คน 14.4 ล้านคนซึ่งอยู่ในเป็นผู้เลือกพรรคของเขาเนี่ยจะกลายเป็นสายลับของเขา เพราะนั้นวันนี้ทุกท่านที่เป็นรัฐมนตรีนะว่าการนะ จะต้องระมัดระวังให้ดีในการบริโภคต่างๆนะครับอย่าได้กระทำเด็ดขาดถึงจะแก่
อ่ะงั้นพี่เดชถ้าพี่เดชพูดอย่างเงี้ย งั้นจริงๆแล้วเนี่ย เรามีรัฐบาล คิดว่าเรามีรัฐบาลที่ดีได้ไหมเพราะมีฝ่ายบริหารที่ก็ให้แฟร์นะก็อาจจะถูกไปแต่เขาก็มีเก่าในการบริหารใช่ไหมครับ บวกกับมีพรรคฝ่ายค้านที่แท้จริง เหมือนกับเดโมแครตกับรีพับลิกันที่อเมริกา งั้นจะมองได้ไหมว่าตอนนี้ประเทศไทยมีรัฐบาล ที่ดีที่สุดภายใน20
วันนี้
ปี
เป็นอย่างนั้นแหละฮะเพราะว่าพวกกลุ่มคนรุ่นเก่าก็กลายเป็นรีพับลิกัน
ใช่
ก้าวไกลก็กลายเป็นเดโมแครตนะฮะก็ วันนี้ก็ต้องรูปนั้นอยู่แล้ว
ก็น่าจะดีสำหรับประเทศไทย
น่าจะดีที่สุดในขณะนี้สำหรับการที่จะต่อสู้กันระหว่างคนแก่คนเฒ่าหรือผู้ที่เคร่งหรือผู้ที่คร่ำหวอดกับการเมือง นะ
แต่เดี๋ยวให้ชัดเจนนะครับเวลาพี่เด็กเขาบอกคนแก่เนี่ยไม่ได้ความว่าอายุแก่นะแต่คิดแก่ถูกต้องใช่ไหม
ก็คนแก่ด้วยเพราะวันนี้
ว่า
คุณมาเนตอายุ 47 เป็นนายกรัฐมนตรี ผู้บัญชาการทหารเรือคนต่อไปเขา นะอายุประมาณ 45-46 นะฮะ ของเราวันนี้คนที่จะมาเป็นผู้นำทางกองทัพวันนี้เหลือปีเดียวปีสุดท้ายคือ60แล้วก็จากนั้นก็จะเกษียณและที่ทยอยกันมาเนี่ยก็คงจะอยู่ตรงนี้หมดคือปี2ปี3ปีนะฮะเพราะนั้นวันนี้ถ้าเราจะเอาความสามารถในการเป็น สุขภาพที่ดีเนี่ยไปทำงานเนี่ย เราจะหวังพึ่งจากคนที่ใกล้เกษียณไม่ได้ฮะเราต้องไปดูแล้วก็วันนี้เราก็ดูในโลกใบนี้นะ
เห็นด้วยพี่
ไม่ว่าจะที่ไหนนอกจากอเมริกานะฮะนอกนั้นกับรัสเซียนอกนั้นเขาใช้คนหนุ่มคนสาวหมดโลกเลือกคนหนุ่มคนสาวขึ้นมาดูแลหมดไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ แคนาดา
ฝรั่งเศส
นิวซีแลนด์ ฝรั่งเศสเกือบหมดนะครับ มันคนหนุ่มคนสาวหมดอะนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่หนุ่มนะฮะ40 กว่า
คราวนี้ วิโรจน์เนี่ยวิโรจน์พิธาเนี่ยเขาดูนะเวลาผมไลฟ์เนี่ย งั้นผมอยากให้พี่เนี่ยมีอะไรจะฝาก ให้วิโรจน์พิธาโรม ได้ความคิดจาก พี่เด็กเขาอาจจะอายุเยอะนะแต่จริงๆแล้วเขายังใจเด็กนะครับหรือทุกคืนเขายังรู้สึก24อยู่นะ
ก็วันที่4 พฤษภาผมบังเอิญเจอกับ ทั้งโรม ทั้งวิโรจน์ ยังอีก10 วันก่อนเลือกตั้ง ผมก็บอกกับเขาว่า พวกคุณชนะเลือกตั้ง แต่ตอนนั้นผมบอกว่าคนที่จะจัดรัฐบาลเนี่ยจะกลายเป็น รองเป็นป้อม นะประวิตรแล้ววันนี้ก็คงจะไม่มันผิดพลาดนิดหน่อยคือว่าคุณประวิตรไม่ได้เป็นนายกแต่เขาเป็นคนทำให้เกิดนายก เศรษฐาแล้วกัน
แล้วพี่มีอะไรแนะนำให้กับวิโรจน์ใครบ้างเพื่อ ก้าวไกลต้องวางตัวยังไงเพื่ออนาคตของประเทศชาติเพื่ออนาคตของตัวเอง
เอาอายุเป็นปัจจัยในการเดินทางนะฮะเอาเวลามาเป็นเพื่อนในการที่จะ ส่งเสริมตัวเองขึ้นมา ทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้แข็งแรงที่สุดเท่าที่จะแข็งแรงได้ แล้วก็ อะไรก็ตามแต่ซึ่ง ไม่ควรจะเข้าไป แต่ต้อง เพราะว่า มันไม่ได้มีอะไรที่มัน เป็นเรื่องเลวร้ายขนาดที่จะต้องไปแตะต้องก็ต้อง
แล้วรับเอกสารนะกำลังอ่านอยู่นี่
ว่างๆไปซะ
ก็มันมีพี่เดชกับ
วางๆไป นะฮะ
ออก
ก็คือหนึ่ง
ทีวีอยู่
ตัวสถาบันเองเนี่ยท่านก็อยู่ของท่าน
ได้ยินนะ กำลังไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวส่ง
นะ ยังไม่มีความเดือดร้อนใดๆเกิดขึ้นจากสถาบันต่อประชาชน
พี่เดชก็บอก ว่างๆเชิญ
วันนี้ ก็
เดี๋ยว save ให้โอเคเดี๋ยว save ให้
อย่าไปยุ่งมากมายนะฮะทำหน้าที่ฝ่ายค้านเพื่อประเทศชาติ รับใช้คน 14.4 ล้านคนนะฮะ
save พวกนี้กัน
แล้วอีกหลายล้านคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเพราะว่าคนในพรรคเพื่อไทยวันนี้ผมเชื่อว่าเลือกตั้งวันนี้พวกคุณได้ไปครึ่งหนึ่งของพรรคเพื่อไทยแล้ว คุณจะมี 20 ล้านคนในการเลือกตั้งครั้งหน้าเพราะนั้นทำหน้าที่ฝ่ายค้านเพื่อชาติเพื่อประชาชนนะครับดีที่สุด
คราวนี้อยากให้พี่ฝากให้กับคนที่ดูอยู่ตอนนี้ ท้อแท้ผิดหวังอกหักเครียดไม่รู้จะเอายังไงเบื่อการเมืองพี่มีคำอะไรที่เป็นกำลังใจให้คนไทยว่าเราต้องมีชีวิตต่อหน้าไปยังไงบ้างไหม
วันนี้อเมริกา โดนโรคเดือดนะฮะโรคเดือดทั้งในแผ่นดินใหญ่ในฮาวาย
เป็นเดือนเป็นปีก็ไม่หาย
นะ พังกันสารพัดสารเพเลยนะ
ได้บอกว่าพี่ไม่ท้อพี่ก็กด
วันนี้ในจีน ก็มีเรื่องยาวใหญ่โตมากพังกันเละเทะไปหมดในโลกใบนี้มีแต่เรื่องเลวร้ายทั้งหมดนะ เราอยู่ในประเทศซึ่งไม่เคยมีเรื่องเลวร้ายอะไรเลยนะเพราะนั้น เมื่อประเทศมันดีขนาดนั้นเราก็ควรจะไปกับประเทศคือบรรยากาศรักษาบรรยากาศของความเป็นพวกเราไว้ซะนะปัญหาหนึ่งที่พวกเราเนี่ยลืมก็คือเราขาดความ ชาตินิยม เราจะเห็นว่าอย่างลิซ่าเนี่ยนะแบ็คพิงเนี่ย เธอเป็นผู้หญิงไทยตัวเล็กๆไปอยู่ในประเทศที่มีความเป็นชาตินิยมรุนแรงมากคือเกาหลี เธอได้ซึมซับความเป็นชาตินิยมของพวกเขาแล้วก็ถูกกดในฐานะเป็นคนไทยนะถูกขยี้จนเธอมีความรู้สึกเป็นความเป็นเข้มข้นมากในความเป็นคนไทยวันนี้เธอไปไหนก็จะส่งเสริมแต่ความเป็นไทยพูดไทยฝากไทยนี่เพราะเธอไปได้รับวัฒนธรรมความเป็นชาตินิยมเนี่ย ที่ได้มาจากเมืองเกาหลีเนี่ยนะทำให้เธอกลายเป็นคนมีชาตินิยมรุนแรงมากกว่าพวกเราทุกๆคนซึ่งอยู่ในประเทศไทยและเรากลับเป็นคนที่ ไม่นิยมในชาติแล้วก็เกิดก็ว่าไม่เป็นคนชาตินิยมนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องมานั่งดูกันใหม่ว่าภายใต้ ความเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงแล้วก็วิกฤตการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นอีกมากมาย เราก็ควรจะปลูกฝังว่าเราควรจะเป็นคนไทย ที่ รู้จักประเทศไทย แล้วก็อย่างที่เขาบอกนะ อยู่ให้เป็น
พิมพ์ออกมาด้วยเห็น
เย็นให้พอ รอให้ได้
อะไรอ่ะพิมพ์ออกมาด้วย
ฟังดีนะครับผมขอเน้นสองอย่างที่พี่พเดช
ดูลายพิมพ์ออกมาด้วย
พยาไม้พูดนะ อย่าลืมเป็นตัวของตัวเอง อันนี้สำคัญนะ อย่าให้ตัวของตัวเองเราเปลี่ยนไปความคิดของเราเปลี่ยนไปด้วยสิ่งแวดล้อมของเรานะเราต้องรู้ว่าตัวของตัวเองเป็นอะไรแล้วก็อย่างที่บอกนะครับรักชาติกันเยอะๆนะมันมีแผ่นดินเดียวพี่เดชพูดถูกเลยผมอยู่อเมริกาคนบอกว่าอเมริกาดีอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่จริงเลยไม่จริงเลยประเทศไทยดีที่สุดจากคนที่เคยอยู่มา22ประเทศแล้วนะแล้วก็โชคดีว่ามีผู้ใหญ่ดูแลซะจนไปอยู่ประเทศไหนก็ได้ แต่เราอยู่เมืองไทยกันเพราะประเทศไทยดีสุดนะครับอย่าไปเครียดอย่าไปตึงรักชาติกันเยอะๆ แล้วก็สำคัญที่สุดคืออย่าให้สถานการณ์สิ่งแวดล้อมมาเปลี่ยนการที่เป็นคุณพี่ต้องขออนุญาตคำถามสุดท้ายจริงๆเพราะมีคนเขาเขียนมาเยอะว่าคุณทอมคุยกรุณาถามพี่พญาไม้เรื่องนี้หน่อย ตกลงทักษิณกลับมาเพราะอะไรพี่
<laughs> ทักษิณกลับมาเพราะอันที่หนึ่งคืออยากกลับ อันที่สองมีคนให้กลับ อันที่สาม รู้ว่ากลับมาแล้วจะไม่เลวร้ายอย่างที่คิด นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือ บั้นปลายแล้วนะ ผมก็วันนี้ก็ต้องมีความมั่นใจเพียงพอนะแล้วเขาก็เป็นคนที่มีความสามารถสูง ในการที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศซึ่งสะสมอย่างมากมายในขณะนี้
ไม้นะครับเราต้องอยู่ด้วยกัน สุดท้ายเราต้องอยู่ด้วยกันนะใครอีกหน่อยนะผมมากินข้าวเที่ยงกับพี่พญาไม้เนี่ยใครอยากมาเดี๋ยว จะพามานะแต่ขอให้สวยหน่อยนะ แซวเล่นนะครับ คนเราต้องหาความรู้นะ ผมเนี่ยเป็นคนที่ ให้เกียรติ กับประสบการณ์ของผู้ใหญ่ นะครับรอบโต๊ะผมตอนนี้โอ้โหถ้าผมหันกล้องไปนะคงเข้าใจเลยว่าทำไมคนทอมถึงดูฉลาดนี่แล้วดูฉลาดนะไม่ฉลาดจริงหรอก แต่มันดูฉลาดจากการที่เราได้เรียนรู้จากคนอื่นนะครับฟังคนเยอะๆนะไม่ต้องมีทิฏฐิกันเยอะนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความสบายนะครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ